สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด 24 ชั่วโมง ทั่วประเทศไทยจากทาง SMARTSURE ครับ ฟรีบริการรถยก รถสไลด์ทั่วประเทศไทย ฟรี 70 กิโลเมตร ในกรณีที่รถของคุณลูกค้าไม่สามารถไปต่อ และไม่สามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ ทางบริษัทจะประสานงานให้รถยกและรถสไลด์ในเครือ ไปช่วยเคลื่อนย้ายรถของท่านไปยังศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุด หากเกินระยะทาง 70 กิโลเมตร มีค่าบริการกิโลเมตรละ 25 บาท การเรียกใช้บริการฟรีรถยก รถสไลด์ สามารถใช้บริการได้ 1 เหตุการณ์ต่อ 1 ปลายทางเท่านั้นนะครับ หากมีการเพิ่มปลายทาง ทางเรายินดีติดต่อประสานงานให้ฟรี แต่จะมีค่าบริการในการเคลื่อนย้ายรถครั้งที่ 2 ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณลูกค้ารถเสียที่ปั๊มน้ำมัน แล้วต้องการยกรถไปที่บ้าน แต่หากลูกค้าเปลี่ยนใจให้ยกจากบ้านไปอู่ ทางส่วนนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นลูกค้าต้องพิจารณาว่าจะเลือกปลายทางที่ไหน แต่ถ้าในกรณีรถเสียอีกรอบ เราก็ยินดีบริการให้ฟรีครับ ฟรีบริการจั๊มแบตเตอรี่ฉุกเฉิน กรณีที่รถลูกค้าสตาร์ทไม่ติด ที่มีสาเหตุจากแบตเตอรี่มีปัญหา ทางบริษัทจะส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยพ่วงแบตเตอรี่ให้รถของคุณลูกค้าสามารถขับต่อไปได้ ถ้าช่างตรวจเช็คแล้ว พบว่าแบตเตอรี่เสื่อมจำเป็นต้องเปลี่ยน แนะนำให้คุณลูกค้าเปลี่ยนทันที หากลูกค้าฝืนใช้งานต่อและแบตหมดอีก ในกรณีนี้ จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นไม่อยากให้ลูกค้าฝืนการใช้งาน เพราะอาจจะส่งผลเสียต่อระบบอื่นๆได้ครับ บริการด้านกุญแจสำรอง หากลูกค้าลืมกุญแจ หรือล็อกรถโดยไม่ได้ตั้งใจ จะมีเจ้าหน้าที่ไปรับกุญแจไปให้ถึงที่ ฟรีในระยะทาง 20 กิโลเมตร จากจุดรับกุญแจ หากเกิน 20 กิโลเมตร จะมีค่าบริการเพิ่มเติมกิโลเมตรละ 25 บาท บริการเปลี่ยนยางอะไหล่ กรณีรถของคุณลูกค้ายางรั่วหรือยางแตกไม่สามารถขับต่อไปได้ ทางบริษัทจะมีบริการเปลี่ยนยางอะไหล่ให้ฟรี โดยเป็นยางอะไหล่ของคุณลูกค้าเอง การบริการจะไม่ครอบคลุมถึงการเปลี่ยนยางเส้นใหม่นอกสถานที่นะครับ เช่น ถ้าเกิดลูกค้ายางแตกหรือยางรั่ว แล้วไม่มียางอะไหล่ หรือยางอะไหล่ใช้งานไม่ได้ ทางเรายินดีประสานงานหายางเส้นใหม่ให้ และส่งช่างไปเปลี่ยน แต่ทางลูกค้าต้องดูแลค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นนะครับ ฟรีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ทางบริษัทจะดูแลในส่วนของค่าแรงช่างในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี ไม่รวมค่าน้ำมันเครื่องนะครับ แต่ทางลูกค้าต้องโทรมานัดหมายผ่าน call center ก่อนทุกครั้ง ลูกค้าไม่สามารถเปลี่ยนเอง แล้วนำบิลมาเบิกกับทางเราได้นะครับ นอกจากนี้เรายังมีบริการผู้ช่วยส่วนตัวทางด้านรถยนต์ โดยทางเราจะคอยให้คำปรึกษาและช่วยประสานงานต่างๆ เกี่ยวกับรถยนต์ เช่น หากลูกค้ามีประกัน Extended Warranty หรือโปรแกรมขยายเวลารับประกันชิ้นส่วน กับทางธนาคารอยู่แล้ว ทางเราจะทำหน้าที่ประสานงานกับทางประกันของธนาคาร เพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้า รวมถึงการประสานงานกับบริษัทประกันภัย เมื่อลูกค้าเกิดอุบัติเหตุให้อีกด้วยนะครับ ทั้งนี้บริการทั้งหมดที่ผมพูดมา ท่านสามารถใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ตลอดระยะเวลา 1 ปีเต็ม ขออนุญาตย้ำนะครับ ทางเราจะฟรีในส่วนของค่าแรง ไม่รวมค่าอะไหล่ ไม่รวมค่าบริการนอกสถานที่ และไม่รวมค่าบริการซ่อมแซมใดๆทั้งสิ้นครับ สำหรับบริการทั้งหมดเหล่านี้ ครบจบได้ที่เดียว ครอบคลุมทุกบริการ ติดต่อได้ที่ call center ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ